ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้นะคะแอดมินนกยังอยู่ที่คลองพิไกไฮโซนะคะนั่นก็คือตำบลคลองพิไก อำเภอพังกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ซึ่งจังหวัดกำแพงเพชรนั่นก็คือเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของคุณพ่อคุณแม่และของแอดมินนกนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ตำบลคลองพิไกไฮโซ เบื้องหลังก็จะเป็นน้ำนะคะ เป็นคลองชลประทานที่ได้รับการพัฒนาแล้วนะคะ อย่างสวยงาม คลองชลประทานจะสะอาดมาก แล้วก็ตอนนี้อากาศบรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เลยใช้เวลาในช่วงนี้นะคะ มาถ่ายทำคลิปมาพูดคุยกับพลัง FC ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูเบื้องหลังเลยนะคะว่า บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะตอนนี้ แอดมินนกอาศัยอยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ให้ดูธรรมชาติเบื้องหลังกันเลยค่ะ น้ำจะใสสะอาดน่า ลงไปเล่นเลยนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าบรรยากาศร่มรื่นมากๆ ไม่ว่าจะที่ไหนนะคะ ถ้าเราอยู่ริมน้ำนะคะ มันก็จะเย็นสบายเนาะเย็นสะอาด ตอนนี้ก็มาพูดคุยกัน คูน้ำนี่นะคะคลองชลประทานนี่ อยู่ติดกับวัดนะคะ เดี๋ยว คุณนกนะคะ จะให้ดูบริเวณวัดนะคะ นี่คือคลองชลประทานนะคะ วัดก็จะมีการปลูกอยู่ติด ริมน้ำนะคะ บรรยากาศดีมากๆ วัดก็ได้รับการพัฒนา อย่างดีเลยนะคะศาลาวัดก็จะใหญ่โตมากๆเลยนะคะ เพราะว่า วัดคลองพิไกนี่ก็กำเนิดมันก็นานแล้วเนาะ น่าจะ 40-50 ปีเลยเนาะวัดก็ได้รับการพัฒนา อันนี้ก็คือบรรยากาศริมน้ำนะคะ คลองชลประทานน้ำใสสะอาดมากๆเลยค่ะ คลองชลประทานน้ำค่อนข้างลึกนะคะ มีการทำสะพานข้ามนะคะ อันนี้คือสะพานข้ามวัดนะคะ แล้วก็ มุมนู้นนะคะ ที่เห็นไกลๆนั่นก็คือ เป็นสะพานข้ามทางหลวงนะคะ ทางใหญ่นะคะ เดี๋ยวคุณนกจะ ถ่ายทำไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ตำบลคลองพิไกนี่ก็เป็นตำบลที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ในอนาคตข้างหน้าก็อาจจะ เลื่อนตำแหน่งเป็นอำเภอนะคะ เพราะว่า ตอนนี้ก็มีศูนย์อนามัย สถานีตำรวจนะคะ แล้วก็มี โรงเรียน มัธยมนะคะม.1 ถึงม.6 นะคะ ก็เป็นตำบลที่ค่อนข้างใหญ่ และเป็นตำบลที่ ก่อร่างสร้างตัวนี่เร็วมากตำบลคลองพิไกรนี่น่าจะเกิดประมาณ 10 ถึง 15 ปีนะถ้าคุณนกจำไม่ผิดเนาะ ก็ให้ดูตอนนี้เดินอยู่บริเวณริมน้ำนะคะ ให้ดูกันเลย โอ้อากาศร่มรื่นมาก อยากจะอยู่อย่างนี้ค่ะเพราะว่าที่พักของคุณนกนี่ก็ พักอยู่กับน้องชายนะคะ แล้วก็ห้องยังไม่ติด บ้านยังสร้างไม่เสร็จแล้วก็ ห้องก็ไม่ได้ติดห้องแอร์เดี๋ยวมันจะร้อนอบอ้าวเราต้องยอมรับว่า ประเทศไทยเราอากาศร้อนเนาะ ก็มาพูดคุยกันให้ชม บรรยากาศกันเลยค่ะ บรรยากาศเย็นสบายสบาย ริมสระน้ำ นี่คือตำบลของพี่ไก่ไฮโซ บ้านของพี่ไก่เนี่ย ซึ่งเป็นบ้าน ที่คุณนก แอดมินนกมีภูมิลำเนาอยู่ที่นี่นะคะ ชมกันเลยมีรถบรรทุกวิ่งผ่านนะคะ ฝุ่นนี้ให้ฟุ้งกระจายเลย ก็มีความสุขที่ได้กลับมาเยี่ยมเยียนบ้านของตัวเอง หลังจากที่ ไม่ได้มาที่ตำบลคลองพิไกรนี่น่าจะ 7-8 ปีนะคะ แล้วก็มากลับมาท่องเที่ยวเมืองไทยในครั้งนี้ก็จะมาส่งวิญญาณน้องสาวนะคะทำบุญ100 วันน้องสาวนะคะโอเคเนาะ เดี๋ยวจะ ทนแดดเดินขึ้นไปบนสะพานเนาะ ไปถ่ายนะไปถ่ายลำ คลองสวนสาธารณะให้ทุกท่านดูนะคะ ให้ดูกันเลย นี้ แดดร้อนมากเลยค่ะ นี้ให้ดูกันเลยค่ะ คลองสวยมากทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหม เป็นธรรมชาติเลยสวยมากๆเลยค่ะ อนาคตไม่แน่นะ แอดมินนกอาจจะกลับมาอยู่ ที่บ้านเกิดเมืองนอนนะคะ ก็คงต้องรอเกษียณก่อนเนาะโอเค ให้ดูเลยทุกท่านเห็นบรรยากาศหรือยัง ด้านหลังนะคะโอเค บรรยากาศสวยงามมากๆว้าวว้าวว้าวสวย ให้ดูมุมสูงกันเลยค่ะ ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆ แล้วอันนี้ก็เป็นวัดนะคะ เบื้องหลังก็จะเป็นวัดคลองพิไก โอเค ก็พาทุกท่านมาพูดคุยกัน คลองพิไกไฮโซ บ้านเกิดเมืองนอนนะคะ เป็นความภาคภูมิใจที่ได้กลับมา บ้านเกิดของตัวเอง เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูดอกไม้นะคะ สวยมากๆ คุณนกเป็นคนชอบสีเหลืองนะคะ ให้ดูหน่อย อันนี้นกก็ไม่รู้ชื่อดอกอะไรเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นดอกคูณ สวยมากเลยค่ะ ว้าว สวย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  ว้าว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 สวย สวยงาม สวยงาม สวยงามมาก สีเขียว สีเหลือง สีเหลือง สวยมาก ว้าว สวย ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณ พลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ